여기 우리 렘넌트들, 또 우리 많은 목회자들, 또 우리 중직자분들 계십니다.
ค่ะที่นี่นะคะมีแรมแนนนะคะแล้วก็เหล่าศิษยาภิบาลแล้วก็ผู้นำฆราวาส
한 단어를 가지고 가셔야 됩니다.
นะคะมากมายอยู่ที่นี่ ฉะนั้นขอให้ทุกท่านนะคะที่จะถือครองหนึ่งคำศัพท์ในวันนี้
열어야 됩니다.
เราต้องเปิดยุคของการใคร่ครวญ
자, 이걸 모르면 일단 명상 운동하는데 집니다.
ถ้าเราไม่รู้จากสิ่งนี้ค่ะอย่างแรกที่จะเกิดขึ้นเลยคือเราจะแพ้ให้กับการเคลื่อนไหว
렘넌트는 이 단어를 모르면 밖에 나가면 명상 운동하는 사람 따라가야 됩니다.
การนั่งสมาธิ แรมแนนถ้าไม่รู้จักคำศัพท์นี้ค่ะเมื่อออกไปสู่โลกข้างนอกเนี่ยคุณจะตามเหล่าผู้คนที่ทำการเคลื่อนไหวการนั่งสมาธิแน่นอน
명상운동은 사람이
เพราะการเคลื่อนไหว การนั่งสมาธิเนี่ย
자신이 주인이 되는 운동입니다.
คือการเคลื่อนไหวที่มีตัวเองค่ะตัวเองเป็นเจ้านายหรือเจ้าของชีวิต
묵상운동은 하나님이 주인이 되는 겁니다.
แต่การเคลื่อนไหวการใคร่ครวญคือมีพระเจ้าเป็นเจ้าของของชีวิต
명상운동은
การเคลื่อนไหวแบบการนั่งสมาธิเนี่ย
네피림 운동이지만은 묵상운동은 성령운동입니다.
เป็นการเคลื่อนไหวของเนฟิลิมแต่การเคลื่อนไหวของการใคร่ครวญเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวพระวิญญาณบริสุทธิ์
이거 할 줄 모르면
งั้นถ้าเราไม่รู้จากสิ่งนี้
학업에 많은 사람 살릴 수 있는 기능이 안 나옵니다.
แม้แต่การเรียนของเราค่ะจะไม่เกิดทักษะอะไรเลยที่จะสามารถกอบกู้ผู้คน
조금 이 묵상시대라는 단어를 모르면은
งั้นถ้าเราไม่รู้จักยุคของการ
치유사역은
ใคร่ครวญ
불가능할 겁니다.
แม้แต่การทำภารกิจเรื่องของการเยียวยาก็จะเป็นไปไม่ได้โดยเด็ดขาด
이 단어를 알면
แต่ถ้าเรารู้จักคำนี้ค่ะ
여러분 개인이 그
ส่วนตัวของ เรา
힐링하우스가 될 수 있습니다.
จะกลายเป็น Healing House ได้หรือบ้านของการเยียวยาได้
또 여러분들이 다민족 키우는 TCK 하우스도
แล้วเราก็จะสามารถทำ
가능해집니다.
TCK House ซึ่งเป็นบ้านที่ทำการเลี้ยงดูเหล่าคนหลากหลายชนชาติ
이 부분을 모르면 지금
ฉะนั้นถ้าเราไม่รู้จากสิ่งนี้
실제로 미션을 왜 해야 되는지도 모릅니다.
เราก็จะไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมเราจะต้องทำ Mission Home
공부 잘해야 되는데
จริงๆ ต้องเรียนเก่ง
어디를 키워야 되느냐도 모릅니다.
แต่กลับไม่รู้ค่ะว่าจะต้องเลี้ยงดูหรือว่าจะต้องทำส่วนไหนถึงจะเรียนเก่ง
꼭 찾아내야 됩니다.
ได้ ฉันขอให้เราค้นพบสิ่งนี้
목사님들이 못 찾아내면
ถ้าเกิดว่าเราศิษยาภิบาลเนี่ยยังไม่พบสิ่งนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกแย่งชิงไปหมด
다 뺏깁니다. 지금 불교에서는
งั้นตอนนี้ค่ะ ที่
명상운동 프로그램 만들어가지고
ศาสนาพุทธเนี่ยเขาสร้างโปรแกรมแล้วเป็นโปรแกรมของการเคลื่อนไหวการนั่งสมาธิค่ะเข้าไปยึดจับเหล่าคนที่เป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวแล้วก็เด็กมหาลัยหมดแล้ว
청소년들, 대학생들 완전히 사로잡아가고 있습니다. 쉽게 말하면 명상운동이 뭐냐 하는 겁니다.
พูดให้ฟังง่ายๆการเคลื่อนไหวการใคร่ครวญเนี่ยคือ อะไร
쉽게 말하면 몸 모든 부분에
การเคลื่อนไหวการนั่งสมาธิคืออะไร
그 부분을 갖잖아요. 사는 거는 이 호흡 통해서요, 주문을 자꾸 외우는 겁니다.
ก็คือเขาเนี่ยทำการเหมือนเป็นการท่องจำค่ะร่วมกับการหายใจก็คือมันจะมีหัวข้อขึ้นมา
주제들이 있어요. 뭐 숨어 있어야 되니까.
แล้วก็จำสิ่งเหล่านี้ท่องออกมาแล้วก็ต้องหายใจไปด้วย
자, 여기에서 지금 많은 일들이 일어나고 있습니다.
งั้นเพราะมีการทำแบบนี้ แหละถึง
결국 네피림이 되는 겁니다.
ทำให้เกิดการงานมากมายเกิดขึ้น ซึ่งสุดท้ายค่ะมันก็คือการทำงานของ
묵상운동은 기도하는 겁니다.
พวกเนฟิลิมนั่นเอง
우리는 이렇게 호흡과 함께 기도하는 운동입니다.
งั้นการเคลื่อนไหวการใคร่ครวญของเราคืออะไรคือการอธิษฐาน
완전히 다릅니다.
มันเป็นการอธิษฐานร่วมกับการหายใจอย่างลึกซึ้งซึ่งเป็นสิ่งที่แตกต่างจากพวกเขาอย่างสิ้นเชิงฉะนั้นคำนี้เป็นคำที่เราต้อง
이 말 못 알아들으면 절대로 절대로 안 됩니다.
รู้ค่ะไม่รู้
그래서 어떤 면에서 우리
ไม่ได้เด็ดขาด
기독교는
งั้นเหล่าคริสเตียน
바보 같은 행진을 하고 있습니다.
ตอนนี้กำลังทำสิ่งที่โง่เขลามาก
그리고 우리 3단체가 우리를 비웃고 있습니다.
พวก 3องค์กรเนี่ยตอนนี้กำลังหัวเราะเยาะพวกเราอยู่
만약에 토론토에서 이걸 하기 시작한다면 여러분들에게는 굉장한 변화를 주는 일이 일어날 겁니다.
ฉะนั้นตอนนี้นะคะจะเกิดเรื่องที่เปลี่ยนแปลงเรามากมายเกิดขึ้นแน่นอน
저는 힐링하우스를 곳곳에 만들어서라도 이걸 해야 되겠다고 생각합니다.
งั้นตอนนี้ อาจารย์คิดว่าเราต้องทำค่ะทำที่ที่สามารถเกิด Healing House ได้ในหลายๆที่เพราะว่าตอนนี้ผู้คนกว่า
5천 종족 거의 다 병들어 있습니다.
5,000 กลุ่มชนชาติเนี่ยกำลังป่วย
도대체 이 묵상을 하면
แล้วการ
뭐가 어떻게 된다고 합니까?
ใคร่ครวญเนี่ยคืออะไรหรือต้องทำยังไง
예, 세 가지 살아납니다.
ถ้าเราทำการใคร่ครวญค่ะจะมี3สิ่งที่ถูกรื้อฟื้น
살아납니다.
ก็คือสมอง
여기 뭐
จิตวิญญาณแล้วก็ร่างกายของเราทั้งหมดอยู่ในนี้หมดแล้ว
다 들어있는 거죠. 그래서 이 묵상 시대라는 운동의 기준은 뭐냐?
แล้วอะไรคือมาตรฐานของการเปิดยุคของการใคร่ครวญ
기준이 있을 거 아니에요.
มันต้องมีมาตรฐานถูกไหม
성경의 렘넌트는
แรมแนนใน พระคัมภีร์
5가지 응답을 받았어요.
พวกเขาล้วนได้รับคำตอบ5คำตอบ
미리 보기.
มองเห็นล่วงหน้า
그렇죠.
ถูกต้องไหม
이게 기도의 기준이고
นี่แหละคือมาตรฐานของการอธิษฐานและเป็นมาตรฐานของการใคร่ครวญ
묵상의 기준입니다. 미리 갖기.
อย่างที่สองก็คือการครอบ ครองล่วงหน้า
밖에 나가기 전에 미리 가지고 있다니까요.
ก็คือก่อนที่จะออกไปสู่ข้างนอก คือมีครอบครองล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วซึ่งอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก
이게 중요한 거예요. 현장 가지도 않았는데
ถึงยังไม่ไปถึงทุ่งนาเลย
미리 누림.
แต่สามารถชื่นชมยินดีได้ล่วงหน้าในข้อที่ 3 นี่เราเรียกว่าเป็นความล้ำลึกของการอธิษฐาน
이게 기도의 비밀입니다. 미리 정복입니다.
อย่างที่4คือพิชิตล่วง หน้า
렘넌트 일곱이 다 그랬어요.
และในทั้ง7คนมีสิ่งนี้หมดเลย
아니, 가지도 않는데 정복했다니까요.
ก็คือยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ครอบครองเลยแต่ว่าพิชิตแล้วสำเร็จแล้ว
미리 성취한 겁니다.
ต่อไปข้อที่5คือสำเร็จล่วงหน้า
이미 여호수아에게도 이게 주었노니 그랬습니다.
งั้นกับโยชูวาพระเจ้าได้บอกแล้วว่าให้แล้ว
예수님께서도 이미
งั้นพระเยซูเหมือนกัน
모든 민족, 만민 땅끝으로 가라.
พระองค์บอกว่าให้เราไปหาบรรดาประชาชาติไปหาทุกชนชาติแล้วก็ไปจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก
이걸 보고
งั้นเห็นล่วงหน้าเนี่ยคือ
커버넌트라고 합니다.
covenant หรือพันธสัญญานั่นเอง
언약을, 나에게 준 언약을 미리 본 거예요.
พันธสัญญาที่พระเจ้าให้กับเราเนี่ยคือสิ่งที่เราเห็นล่วงหน้า
이걸 보고
ต่อมาครอบครองล่วงหน้า
비전이라고 합니다.
คือนิมิตหรือ vision
미리 가졌으니까.
เพราะว่าเราถือครองแล้วล่วง หน้า
불신자 말하는 거하고 다릅니다.
มันแตกต่างจากสิ่งที่ผู้ไม่เชื่อพูด
언약 속에서 미리 가진 거예요, 이미.
เราได้ครอบครองล่วงหน้าแล้วภายในพันธสัญญา
요셉의 형들은 보지도 못했을 뿐만 아니라
พวกพี่ชายของโยเซฟเนี่ยยังไม่เห็นด้วยซ้ำแล้วไม่ใช่แค่ไม่เห็นเท่านั้น
당연히 딴 거 하고 있는데 요셉은 미리 보고 가지고 있어요.
เขาทำสิ่ง อื่น แต่โยเซฟเนี่ยในขณะที่พี่ชายทำสิ่งอื่นเขาครอบครองล่วงหน้าแล้วเขาเห็นล่วงหน้าแล้ว
그렇죠? 요게 중요합니다.
เนี่ยแหละคือสิ่งที่สำคัญ
나는 어떤 면에서는요, 사람들 보면 불쌍해요. 뭐 저렇게 틀린 걸 열심히 하는지.
บางครั้งเนี่ย ผมเนี่ยรู้สึกว่าผู้คนนี่น่าสงสารมาก
하나님 주신 거 하면 될 텐데.
ก็คือจริงๆ ต้องทำในสิ่ง
사는 건지 바라가는 건지 알 수가 없.
ที่พระเจ้ามอบให้ แต่กลับไม่รู้เลยว่าอันเนี้ยก็คือ ทำอะไรอยู่ใช้ชีวิตอย่างลำบากมาก
너무 힘든가 봐. 막 신음소리를 내요, 그죠?
ก็คือแบบลำบากดิ้นรน
없으니까.
แล้วก็ร้องโอดครวญเพราะอะไรเพราะไม่มี
드림입니다.
ชื่นชมยินดีล่วงหน้าคือความฝันหรือ
이걸 미리 듣는
dream ล่วงหน้า ค่ะ
굉장히 굉장히 중요해요.
ซึ่งสิ่งนี้สำคัญมากสำคัญและสำคัญมากๆต่อไปคือพิชิตล่วงหน้า
이미지입니다.
คือ image หรือภาพลักษณ์
이 이미지란 말은 우리가 보통 이미지 이미지 하는데 그 단어도 맞지만은 아니고
เวลาเรา พูดถึงแบบภาพลักษณ์เนี่ย
하나님이 자기 형상대로
มันไม่ใช่หมายถึงว่า เราเป็นแบบนั้นแต่หมายถึงว่าพระเจ้าเนี่ยได้ทรงสร้างเราขึ้นตามพระฉายาของพระเจ้าและพระเจ้าก็ทรงให้เราเป็น
하나님의 형상으로 창조하신 겁니다. 그
image นั้นหรือให้
이미지입니다.
ใช้ชีวิตอยู่ตามพระฉายานั้นแล้วต่อมาสำเร็จล่วงหน้า
가기도 전에 이미 정복해요. Practice입니다.
practice หรือการ ฝึกฝน
실제로 이미 성취한 거죠.
คือสำเร็จแล้วจริงๆ
렘넌트는 반드시 알고 있어야 돼요.
ฉะนั้นแรมแนนจะต้องรู้จักสิ่งนี้
이 중에 오늘 가장 중요한 부분은
แล้วสิ่งที่สำคัญค่ะใน 5 สิ่งนี้ก็คือ
드림이지.
dream หรือความฝัน
여러분 뭐 대충 치다 받겠습니다만 앞에 강의 두 개는 이걸 한 거예요.
เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะมีให้เมสเสจมาก่อนหน้านี้ก็จะเป็น
여기서 오늘
covenant กับ limit หรือ vision
하나님이 주시는
แต่เมสเสจนี้จะพูดถึงความฝัน
이렇게 하면 더 이해가 됐습니다. 이렇게 될 때 하나님이 주시는 정확한 미션을 받게 되죠.
เมื่อเราเป็นแบบนี้แล้วเราจะได้รับ mission ค่ะที่ชัดเจนที่พระเจ้ามอบให้
이거 가지는 날 어떻게 되겠습니까?
แล้ววันที่เราถือครองสิ่งนี้จะเป็นยังไง
그래서 오늘
งั้นวันนี้
성경 네 군데 소개합니다.
จะขอพูดถึงพระคัมภีร์ทั้งหมด 4 ตอนด้วยกัน
이게 다음 달에 포럼해야 될 내용 이에요.
ซึ่งอันนี้จะเป็นเนื้อหาค่ะที่เราจะต้องเอาไปฟอรัมในตลอดทั้ง 1 เดือน
누굽 니까? 블레셋 시대를 준비한 한나입니다.
อย่างแรกก็คือฮันนานั่นเอง เป็นผู้ที่เตรียมยุคของฟิลิสเตีย
그리고 블레셋 시대의 메신저인 사무엘입니다.
แล้วก็สัปดาห์ที่ 2 จะเป็นเรื่องของซามูเอลผู้เป็น messenger ของยุคฟิลิสเตีย
이렇게 나오는 거예요. 블레셋 시대를 본 중직자 이새입니다.
แล้วต่อมาสัปดาห์ที่ 3 ก็คือเจสซีผู้เป็นผู้นำฆราวาสที่มองเห็นยุคฟิลิสเตีย
그리 고 블레셋을 정 복한 주역
แล้วสัปดาห์ที่ 4 ก็คือดาวิดผู้เป็นตัวเอกแห่งการพิชิตฟิลิสเตีย
다윗입니다. 자, 이렇게 되는 거예요.
4 สัปดาห์จะเป็นแบบนี้
이 렘넌트들은 전부 이걸 가지고 있어요.
นั้นแรมแนนค่ะทุกท่านจะต้องมี
그래서 여러분 꼭 찾아야 됩니다.
CVDIP หรือ 5 สิ่งนี้แล้วก็ให้ค้นพบต่อไป
어떻게 말합니까? 길 은 하나밖에 없어요.
ทางเป็นทางแบบไหนเป็นแค่ทางเดียว
한 나가 기도하는 중에 찾았어요.
ฮานาเนี่ยเขาค้นพบสิ่งนี้ผ่านทางการที่เขาอธิษฐาน
여기 여러 분 기도 응답의 기준입니다.
นั้นตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นมาตรฐานของคำตอบของการอธิษฐาน
기도는 뭐냐 이러면 여러 가지 할 말이 많습니다만은 기도 응답의 기준은 이겁니다.
นั้นพอถามว่าการอธิษฐานคืออะไรก็อาจจะพูดได้หลายแบบแต่ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นมาตรฐานของคำตอบของการอธิษฐานนั่นเองก็คือ CVDIP
자, 계속해서 누려지게 될 겁니다.
แต่เราจะสามารถชื่นชมได้อย่างต่อ เนื่องไปเรื่อยๆแล้วจะขอพูดแค่ส่วนที่เป็นใจความหลักสำคัญนะคะ
자, 여기서 키만 얘기하겠습니다. 이 한나가 계 속 틀린 기 도를 한 거예요.
ในแต่ละสัปดาห์เท่านั้นนั้นฮานาเนี่ยเขาได้อธิษฐานอย่างผิดมาตลอด
하나님 말씀하고는 전혀 안 맞는, 언약하고 안 맞는 틀린 기도 계속.
คืออธิษฐานผิดเป็นการอธิษฐานที่ไม่ตรงกับพระสัญญาของพระเจ้าหรือไม่ตรงกับความต้องการของพระเจ้าเลย
그러니까 응답이 당연히 안 되죠.
เพราะแบบนี้ถึงไม่ได้รับคำตอบแน่นอนอยู่แล้ว
어느 날 이 맞는
แต่อยู่มาวันหนึ่ง
기도를 딱 붙잡은 거예요.
เขากลับได้ยึดคำอธิษฐานที่ถูกต้อง
그 기도가 이름 아시다시피
การอธิษฐาน นี้
한나의 기도가 바로 사무엘상 1장 9절에 11절 나오죠.
ก็คือคำอธิษฐานที่อยู่ใน1ซามูเอลบทที่1ข้อที่9ถึง11
이 세 가지 나옵니다.
พูดถึง3สิ่ง
나실인,
ดาสี
하나님의 계획,
แผนการของพระเจ้า
롯데 엘리가 축복하는 게 나오죠.
แล้วในตอนนั้นเราจะเห็นว่าเอลี เนี่ยได้อวยพรฮานา
자, 이걸 한번 포럼해 보시라니까요.
ซึ่งให้เราลองเอาพอยตรงนี้ไปฟอรัมกัน
예, 실제 나는 어떤 언약을 잡고 있냐.
แล้วลองดูว่าจริงๆตอนนี้เรายึดจับพันธสัญญาอะไรอยู่
이 렘넌트들은 그 교사들이나 지도자들이 이거 포럼 꼭 할 필요 있어요.
เหล่าแรมแนน ครูของแรมแนนนะคะหรือผู้นำเนี่ยท่าน จำเป็นต้องเอาเรื่องเรา
내가 정확한 언약 잡고 있냐는 겁니다.
เหล่านี้ไปฟอรัมกับแรมแนนเพราะอะไร
그 언약 잡는 날로부터 역사가 나기 시작합니다.
เพราะว่าเรายึดแต่สิ่งที่ไม่ถูกต้องอยู่เพราะถ้าเรายึดสิ่งที่เป็นสัญญาจริงๆคำตอบจะเริ่มเข้ามานั้นแน่นอนการรับคำตอบของการอธิษฐานก็สำคัญ
그러니 우리는 기도하는 것도 중요하지만은 응답 이후가 더 중요해요.
แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือหลังจากที่รับคำตอบแล้ว
이때부터 나오는 응답이
นั้นคำตอบที่มาหลัง จากนั้นเนี่ย
사무엘이라고 하는 어마어마한 인물이 나온 겁니다.
มันจะกลายเป็นคำตอบที่ใหญ่มากนั่นก็คือซามูเอลแล้วซามูเอลเนี่ยก็เป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่มากๆ
쉽게 말하면 CVDIP를 가진 인물이 나온 거예요.
หรือถ้าพูดให้ฟังง่ายๆเลยซามูเอลเป็นใครเป็นคนที่เป็นบุคคลที่ถือครอง
자, 그러면 이 사무엘은 뭘 했습니까?
ความรำลึกของ CVDIP
사무엘상 3장 1절에 19절.
ต่อมานะคะ ในเรื่องของซามูเอล
똑같이 여러분이 기존에 이 응답 받으면요,
1 ซามูเอลบทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึง 19 เราเองเหมือนกันเหมือนกับซามูเอลเลยถ้าเราได้รับคำตอบนี้มีสิ่งนี้เป็นมาตรฐานค่ะคำตอบแบบเดียวกับซามูเอลก็จะเกิดขึ้นกับเรา
사무엘처럼 역사를 하는 거죠. 요것만 알면 됩니다.
ขอเพียงแค่เรารู้สิ่งนี้ก็พอ1ซามูเอลบทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึง
엘리는
3
자기 처소에 누웠고
บอกว่าเอลีนอนอยู่ในที่นอนของท่าน
사무엘은 언약궤 곁에 누웠더니.
แต่ซามูเอลเนี่ยนอนอยู่ข้างหีบแห่งพันธสัญญาของพระเจ้า
그래, 약간만 기도해도 돼요.
แค่อธิษฐานสัก เล็กน้อย
렘대는 응답 안 해도 됩니다.
แรมแนนไม่ต้องได้รับคำตอบตอน นี้ไม่เป็นไร
지금 뭐 응답 온다 이런 시간표가 아니에요.
เพราะว่านี่ไม่ใช่ตารางเวลาที่แรมแนนจะรับคำตอบหรือ คำตอบจะมาหรือไม่มา
여러분은 이제 앞으로 현장 들어가면 받을 응답들이 준비되고 있기 때문에
เพราะอะไรเพราะคำตอบที่ในอนาคตเนี่ยที่ถูกเตรียมเอาไว้ในทุ่งนาของแรมแนนมีอยู่แล้วฉะนั้นตอนนี้ต้องทำสิ่งนี้ก่อน
꼭 기억해요. 그러다가 뭡니까?
แล้วต่อมาคืออะไร
하나님의 음성을 듣게 됩니다.
ได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า
이게 사무엘입니다.
นี่คือซามูเอล
하나님의 음성을 듣고 결국 만드는 놀라운 축복이 뭡니까?
เขาได้ยินพระสุรเสียง ของพระเจ้า แล้วเขาได้รับพระพรที่ยิ่งใหญ่ยังไง
미스바 운동입니다.
พระพรนั้นก็คือพระพรของการ เคลื่อนไหวมิสปา
여러분이 해야 될 운동이에요.
1 ซามูเอลบทที่ 7 ข้อที่ 1 ถึง 5 นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำนั่นเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องไปฟอรัม
여러분은 포럼 쭉. 그래서 가능하면은 공간을 가지고
แล้วถ้าเป็นไปได้นะคะ
미리 개인들이 보고 우리 전도사님이나 목사님들이나 이렇게 렘넌트하고 진지한 포럼이 필요해요.
ให้ทำการฟอรัมที่จริงใจนะคะกับเหล่าผู้นำเหล่าศิษยาภิบาลผู้นำฆราวาสหรือผู้ช่วยศิษยา
예, 포럼 처음에는 아무것도 아닌데요.
ภิบาลก็คืออยู่ด้วยกัน
계속하면요 각인됩니다.
ช่วงแรกๆอาจจะดูเหมือนการฟอรัมเนี่ยไม่ได้เกิดผลอะไรแต่ให้ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะแล้วเราจะเห็นผล
그리고 선진국 엘리트들은
งั้นพวก elite
복음도 없는데
หรือพวกคนหัวกะทิ
포럼을 전문적으로 한다는 걸 아셔야 됩니다.
ที่อยู่ในประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะเขาจะรู้ถึงความสำคัญของการฟอรัมแม้เขาจะไม่มีข่าวประเสริฐ
유대인이 제일 잘하는 게 포럼이었습니다.
สิ่งที่ยิวทำได้ดีที่สุดก็คือการฟอ รัม
교회에서 포럼 해야 돼요.
งั้นเราเองก็ต้องฟอรัม
난 옛날에 포럼 많이 해봤어요. 이 주제를 주어서
เมื่อก่อน อาจารย์เนี่ยให้การฟอรัมไปเยอะมากเหมือนกัน
서로 주제를 주어서
ก็คือให้หัว
포럼하든지 또 아니면 이거 가지고 미리 알게 해서 포럼하든지.
ข้อไป เสร็จ แล้ว ก็เอาไปให้ฟอรัมกันหรือไม่ก็เอาแบบอันนี้เหมือนหัวข้อเนี่ยขึ้นมาแล้วก็โยนให้ไปแล้วก็ให้ไปฟอ
거의 이 포럼 한다는 거는
รัมกัน เพราะพอฟอรัมเนี่ย
모든 선진국의 엘리트는 다 한다고 생각하면 됩니다.
เราจะคิดง่ายๆเลยกลุ่มคนที่เป็นประเทศ พัฒนา แล้วหรือพวก
어떤 사람 책 포럼하고,
elite ทั้งหมดเนี่ยเขาจะมี การฟอรัมหมดเลย
어떤 사람 문화 포럼하고.
บางคนเอาเรื่องของหนังสือมาฟอรัมกันหรือบางคนพูดคุยฟอรัมเกี่ยว
그래서 세계에서 시간을 제일 아끼는 사람이 유대인 아닙니까?
กับเรื่องของวัฒนธรรม งั้นกลุ่มคนที่ค่อนข้างที่จะรักษาเวลาหรือให้คุณค่ากับเวลาที่สุดคือใครก็คือคน ยิว
유대인들 책 보면요,
ยิวเนี่ยถ้าเราไปอ่านหนังสือของยิวนะคะ
미리 약속되지 아니한 친구가 오면 친구가 만나요.
เราจะเห็นเลยว่าถ้าเพื่อนเนี่ยมาหาเขาโดยที่ไม่ได้นัดมาก่อนเขาจะไม่เจอจะไม่ออกไปเจอเพื่อนคนนั้น
이게 유대인입니다.
นั่นแหละคือกลุ่มคนยิว
시간 그만 아낍니다.
พวกเขาเห็นค่าของเวลา
Dictate time이란 단어가 있어요.
แล้วมันจะมีคำของยิวนะคะว่า dictate time
아침에 일어나서 모든 시간표를 짜서 그대로 움직입니다.
ก็คือเขาจะตอนเช้าเนี่ยเขาจะตั้งกำหนดตารางเวลาของเขาไว้หมดแล้ว
그런 유대인이
แล้วก็จะขับเคลื่อน ชีวิตเขาตามตารางเวลานั้น
식사 시간을 2시간 가집니다.
แล้วคนกลุ่มพวกยิวเนี่ยเขาจะทำการกินข้าว 2 ชั่วโมง
자, 그럼 세 끼 먹으면 6시간이잖아요.
งั้นถ้าเราลองนับ 3 มื้อ
물론 세 끼 다 먹는 건 아니겠죠.
ก็ 6 ชั่วโมง แน่นอนทั้ง3 มื้อคง ไม่ใช่แบบนี้ตลอด
어쨌든 식사 시간이 2시간이에요.
แต่ว่าทุกครั้งค่ะที่ เขา
2시간 동안 뭐 하느냐?
กินข้าวกันเนี่ยเขาทำ
밥 먹는 것만 하는 게 아니에요.
อะไรในตลอด 2 ชั่วโมงนั้น เขาไม่ใช่แค่กินข้าว
포럼이 나옵니다.
พวกเขาฟอรัมกัน
거기서 심포지움이라는 단어도 나오고요.
แล้วในตรงนี้ค่ะมีซิมโพเซียม
거기다
คำศัพท์นี่ก็ออกมาจากตรงนี้หรือคำว่าพาโนรามาก็อยู่ตรงนี้ด้วย
파노라마라는 단어도 나오고요. 이제 밥 먹으면서 뒤에 무슨
ก็คืออย่างเช่นกินข้าวอยู่เขาก็จะวาง
붙여놓고 이렇게
อะไรไว้ข้างหลัง
회의 설명도 하고.
แล้วก็เหมือนคล้ายๆเหมือนทำการประชุม อธิบายการประชุมอะไรแบบนี้ออกมา
그래서
เพราะแบบนี้
우리는 하나도 받지 못한
รางวัลโนเบลค่ะที่เราไม่เคยได้รับเลยแม้แต่อันเดียว
노벨상을 3분의 1 가지고 있어요.
แต่พวกยิวเนี่ย1 ใน 3คือของพวกเขา
우리 렘넌트들은
งั้นเหล่าแรมแนน
돈이 뭔지도 모르고 용돈 얻어서
เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเงินคืออะไร รับแต่เงินค่าขนม
생활될 입장인데 그들은
และใช้ชีวิต แบบขอแบบ
여러분 나이 때 이미
เงินค่าขนมพ่อแม่
주식 투자를 하고 있습니다.
แต่สำหรับคนกลุ่มยิวเนี่ยในวัยเดียวกับพวกคุณเนี่ยเขาลงทุนแล้ว เขารู้จักหุ้นแล้ว
기억해야 됩니다.
งั้นขอให้จดจำเอาไว้
이스라엘이 늘 블레셋에 고난당하는데 이때 중직자 한 명이 나온 거예요.
พวกอิสราเอล ค่ะทนทุกข์เพราะฟิลิสเตียอย่างหนักมากๆทนทุกข์ตลอดเลย แต่ในตอนนั้นมีผู้นำฆราวาส 1คนเกิดขึ้น
이세라는 인물이 나온 겁니다.
นั่นก็คือเจสซีนั่นเอง เจสซี
이때 하나님이
ในตอนนั้น
사무엘 지도자를 보냅니다.
พระเจ้าได้ส่งค่ะผู้นำก็คือซามูเอลเนี่ยไปหาเขาใน 1ซามูเอลบทที่
여기에서 굉장한 사명을 줍니다.
16 ข้อที่ 1 ถึง 13 แล้วได้ให้หน้าที่ที่สำคัญ
그때 다윗은 어디 있었냐?
มากๆในตอนนั้นดาวิดอยู่ที่ไหนสดุดี บทที่
목장에 있었어요.
78 ข้อที่ 70 ถึง
렘넌트는
72 เลี้ยงแกะอยู่
여러분의 학업 현장에서
นั้นเหล่าแรม แนน
두 가지 찾아내야 돼요.
ทุ่งนาที่โรงเรียนของแรมแนนขอให้ค้นพบ2สิ่ง
영성과 지성.
อย่างแรกคือกำลังทางฝ่ายวิญญาณกับอย่างที่ 2คือกำลังทางสติปัญญา
여기에서 기능과 미래
แล้วในตรงนี้ให้ค้นหาถึงอนาคตและทักษะ
다 찾아내는 겁니다.
ให้ค้นพบสิ่งเหล่านี้
조금만 기도하면 돼요.
และอธิษฐานเพียงสักเล็กน้อย
이러고 있을 때 이 사무엘이 찾아온 겁니다.
งั้นในจุดนี้ค่ะตอนนั้นเนี่ยซามูเอลได้ไปตามหาไปหาดาวิด
미리
และไป ทำการ
기름 붓습니다.
เจิมเขาล่วงหน้า
이때 언약궤 얘기합니다.
แล้วในตอนนี้แหละเป็นตอนที่พูด คุยถึงเรื่องของหีบแห่งพันธ
이때 많은 얘기 했겠죠.
สัญญา
그러나 언약궤 얘기했습니다.
แล้วตอนนั้นค่ะพูดอะไรก็คือพูดเรื่องของหีบพันธสัญญา
이때 다윗은 성전 준비를 시작합니다.
แล้วตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นไปดาวิดเริ่มเตรียมที่จะสร้างพระวิหารของ
보통 인물이 아닙니다.
พระเจ้าซึ่งไม่ใช่บุคคล
여러분 이게
ธรรมดาเลย
소통하고 포럼에 이런 거 많아요.
งั้นมันมีเรื่องมากมายนะคะที่เราต้องเอาไปสื่อสารกันแล้วก็นำไปฟอ รัมกัน
이때 무슨 일이 벌어졌습니까?
แล้วต่อมาเกิดอะไรเกิดขึ้นอีก
중요한 일이 벌어졌어요.
การงานที่สำคัญค่ะได้เกิดขึ้นใน1ซา มูเอลบทที่
기름 붓고 이렇게 했는데
17 1-47 ในขณะที่เขาถูก เจิมด้วยน้ำมัน
골리앗이 쳐들어온 거예요.
ในตอนนั้นแหละเป็นช่วงเวลาที่โกลิอัทเข้ามาโจมตีตลอด
40일 동안
40 วัน
여호와를 조론했습니다.
เขาหมิ่นประมาทพระเยโฮวาห์
그게 중요합니다.
นี่คือสิ่งที่สำคัญคือตรงนี้
40일 동안 여호와를 조롱을 하는데
ตลอด 40 วันเขาเนี่ยทำการ
단 한 명도 나가 싸울 사람이 없어.
ดูถูกแล้วก็หมิ่นประมาทพระเยโฮวาแต่ไม่มีสักคนเดียวเลยที่ออกไปสู้กับเขา
그게 문제입니다.
นั่นคือปัญหา
군인들한테 사울 왕도 겁이 나서 못 나가.
ไม่ ว่าจะเป็นทหารหรือแม้แต่กษัตริย์ซาอูลก็กลัวไม่กล้าออกไป
이때 다윗이
แต่ในเวลานั้นค่ะเป็นช่วงเวลาที่ดาวิดเนี่ยกำลัง
심부름 오다가 들었습니다.
ไปเหมือนตามคำสั่งของพ่อถูกพ่อใช้ไปแล้ว
참고하세요. 이스라엘 교육은 심부름 교육이 굉장히 중요한 교육입니다.
ได้ยิน ฉัน ขอให้เราเอาไปอ้างอิงด้วยสำหรับอิสราเอลนะหนึ่งการศึกษาที่สำคัญของเขาก็คือการ
잘 아는 내용 아닙니까?
ให้การศึกษาแบบไปทำงานแทนการรับ
여기 중요한 거는
งานแล้วก็ทำงานแทน
다윗이가 싸운 건 중요한데
งั้นนี่คือเนื้อหาที่สำคัญมาก
다윗이 싸우러 나가니까 이 골리앗이 중요한 걸 했다니까요.
งั้นตอนเนี้ยดาวิดเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่จะต้องออกไปสู้แล้วแต่ในตอนที่เขาไปสู้เนี่ยโกลิอาทก็ได้ทำที่สำคัญมากๆ
자기들이 믿는 신의 이름으로 다윗을 저주해요.
ก็คือโกลิอาทเนี่ยได้ทำการสาปแช่งดาวิดโดยนามของเทพของเขาที่
이 싸움입니다.
เขานับถือซึ่งเนี่ยคือการต่อสู้แบบนี้แรมแนนจะต้องรู้แ
렘넌트는 알아야 돼요. 그때 다윗은
ต่ในตอนนั้นดาวิด
여호와의 이름으로 왔다고 설명했습니다.
บอกว่าเขาอธิบายว่าเขามาโดยนามของพระเยโฮวา
단번에 끝낸 겁니다.
ก็คือจบภายในพริบตา
렘도 준비되어 있어야 돼요. 영성과 지성,
งั้นแรมแนนจะต้องเตรียมกำลังทางฝ่ายวิญญาณและกำลังทางสติปัญญาจะต้องเตรียมในเรื่องของทักษะแล้วก็ความเชื่อต้องเตรียม
기능과 믿음. 야, 어떻게 어려운 싸움을 싸웠냐? 아닙니다. 아주 쉬운 싸움을 했습니다.
เป็นการต่อสู้ที่ลำบากหรือเปล่าไม่เลยเป็นการต่อสู้ที่ง่ายมากๆ
자꾸 모르는 사람들이 착각할수록 아, 다윗과 골리앗 싸움이야 이런다. 아닙니다.
ผู้คนมักจะเข้าใจผิดว่ามันไม่ใช่การต่อสู้แบบนี้ดาวิดโกลิอาทไม่ใช่
다윗은 골리앗하고 백전하면 백승합니다.
สำหรับดาวิดเนี่ย ถ้าให้สู้กับโกลิอาท100 ครั้งก็ชนะ100 ครั้ง
여러분들, 여러분들은
งั้นเหล่าแรมแนนทุก ท่าน
골리앗 같은 세상을 이길 수 있는
แรมแนน สามารถ
힘을 하나님 주셨다 이게요.
แรมแนนเนี่ยจะมีกำลังเป็นกำลังที่พระเจ้ามอบให้เป็นกำลังที่จะสามารถเอาชนะโลกที่เป็นอย่างโกลิอาทได้
그런 다윗이 드디어 이제는
แล้วดา วิด
시작을 하게 됩니다.
เขาได้เริ่มต้นละ
많이 있습니다만은 굉장히 중요한 부분이죠.
ก็มีหลายสิ่งนะคะแต่สิ่งที่จะพูดก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญ
2세기에 있었던 가장 중요한 부분은 이거였다고 할 때,
ในช่วงของ
이 다윗은 이제 이거죠.
เจสซีนะคะสิ่งที่สำคัญก็เป็นข้อ1 2 3นี้แล้วต่อมาในช่วงของดาวิดในสัปดาห์ที่
본격적인 시작이 됩니다.
4ก็เป็นจุดเริ่มต้นค่ะที่แท้จริงของดาวิดละ
자, 이때 중요한 거 나옵니다.
ใน1ซามูเอลบทที่17ข้อที่1ถึง 47ขอเรียบเรียงสักนิดหนึ่งถึงสิ่งที่สำคัญอย่างแรก
정리해야 되죠. 다윗의 어린 시절.
ก็คือช่วงวัยเด็กค่ะวัยเด็กของดาวิดในพระธรรมสดุดีบทที่ 78 ข้อ
여러분이 해야 될 어린 시절입니다.
70ถึง 72นี่เป็นช่วงวัยเด็กของพวกเรา ที่พวกเราจะต้องทำเช่นกัน
이때 벌써 다윗은 기도, 시, 찬양
เพราะว่าตั้งแต่ตอนเนี้ยที่ เขาเป็นเด็ก
이런 거 다 나왔어요.
เขารู้จักหมดละการอธิษฐานการสรรเสริญทุกอย่าง
여러분 조금만 기도해버리면 다윗은 어릴 때 벌써
ฉะนั้น ขอเพียงแค่เราเนี่ยอธิษฐานสักนิดนึงค่ะเราก็จะเป็นกับเหมือนกับดาวิด
미래에 대한 준비가 다 된 거예요.
เลยสามารถเตรียมไปจนถึงอนาคตได้
그게 시편 78편 끝에 나옵니다.
งั้นเนี่ยในสุภาษิตในสดุดีบทที่78ข้อ70ถึง72นะคะ
청소년 시절.
ต่อไปเป็นช่วงวัยรุ่นนะ คะของดาวิด
다윗 청소년 시절 때 성령 충만함도 받았지만은
เขาได้รับการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็จริง
이 골리앗을 꺾는 일이 나옵니다.
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเกิดการงานของการล้มโกลิอัทเกิดขึ้น
또 중요한 거,
แล้วสิ่งที่สำคัญต่อ มา
청년 시절.
ก็คือในช่วงวัยหนุ่ม
시편 23편 1절에서 6절입니다.
ก็คือสดุดีบทที่ 23 ข้อที่ 1 ถึง 6 เขาได้เผชิญกับความทุกข์
많은 어려움을 당하게 됐어요.
ยากลำบากมากมาย
여러분 세상 나가면 이 성공을 했거나 큰일 할 때 어려움 많습니다. 당하게 된 거예요.
ดังนั้นเราเมื่อต้องออกไปค่ะสู่โลกภายนอกเราต้องเผชิญสิ่งที่ยากลำบาก
그러나 이것이 다윗은 왕 준비를 하는 완벽한 시간표가 됐어요.
มากมาย แต่สำหรับดา วิดเนี่ย กลับเป็นตารางเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่เขาเตรียมเพื่อจะ
예, 꼭 기억해야 됩니다.
เป็นกษัตริย์งั้นขอให้เราจดจำเอาไว้ให้ดี
드디어 이 다윗은
แล้วในท้ายที่สุด ค่ะดาวิดเขาได้กลายเป็นกษัตริย์นั่นเองเป็นช่วงที่เป็นกษัตริย์
왕이 됩니다. 가장 중요한
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขาได้ทำการเตรียมเรื่องของการสร้างพระวิหาร
성전을 준비했어요. 렘넌트들은
งั้นแรมแนน
이 기도해야 됩니다.
ต้องอธิษฐาน
여러분들은 평생에 홀리 메이슨으로 가야 된다.
ว่าเราจะไปสู่การเป็น Holy Mason ตลอด ทั้งชีวิต
다윗은 어릴 때부터 기도 시작했어요.
ซึ่งดาวิดทำการอธิษฐานแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆดังนั้นเรา
그래서 우리는 지금 렘넌트 통해서 앞으로 하나님이
ผ่านทางแรมแนนนะคะในอนาคตเนี่ย
이 지역 살리는
พระเจ้าจะ
성전도 만들어지고
ให้ทำการสร้างวิหารแน่นอนที่จะกอบกู้
이런 큰
พื้นที่ในอนาคต
증거 축복이 있기를 바랍니다.
เราก็ขอให้เป็นสิ่งที่เราได้รับพระพรนะคะที่ยิ่งใหญ่